ฟามล,ลสวัสดีค่ะวันนี้เราจะพาทุกคนมาดูการกดไลค์ใน Facebook รูปนี้คือรูปก่อนที่เราทำการกดไลค์ค่ะและรูปนี้คือรูปหลังจากที่กดไลค์เสร็จแล้วทำงไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะอันดับแรกแอดไลน์มาที่ฟงฟอลโฟล์คก่อนนะคะแล้วก็พิมพ์ทายแอดมินได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็แจ้งว่าเราต้องการอะไรนะคะวันนี้ลูกค้าต้องการเพิ่มไลค์ใน Facebook Fanpage ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแอดมินทำงานเร็วมากๆรวเลือเร็วทันใจจริงๆค่ะ หลังจากเรากดไลค์เสร็จแล้วก็จะมียอดไลค์เพิ่มมากขึ้นอย่างที่เห็นเลยค่ะและเรายังสามารถเลือกเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติดได้ด้วยนะคะเพียงแจ้งแอดมินได้เลยและมีรีวิวน่ารัก่ารักด้วยถ้าใครสนใจสามารถแอดไลน์มาชี่ฟัง follow ได้เลยค่ะ